เขาแบบว่าคอยเตือนคอยให้เราระวัง
อืม
อืม
บางคนเนี่ยฟังแล้วเนี่ย ก็คือเตรียมตัวทันระวังได้แต่กลับกลายเป็นว่าพี่ปายเองกลับมีปัญหาสุขภาพ
อืม อ๋อใช่ค่ะ
อืม
จริงเหรอ
จริงค่ะ <laughs> ไม่เคยเป็นใช่ค่ะ
เห็นว่าซึมเศร้า
จริงเหรอ
ภูมิแพ้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่ปาย
มันเกิดขึ้นจากการทำงานค่ะ ด้วยการที่เราเราเจอชีวิตคนเยอะจนเกินไป
อืม
มันก็เลยทำให้ไปเก็บเอามาคิดนอนไม่หลับ แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าเราเก็บอารมณ์มากๆ ก็เลยกลายเป็นซึมเศร้า นะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มีเรื่องของเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติด้วย
อืม
แล้วก็การที่ด้วยความที่พักผ่อนน้อยนอนไม่หลับเนี่ยค่ะก็ทำให้เป็น SLE ก็คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองโรคพุ่มพวง
เอสแอลอี โรคตู้โอ๊คพุ่มพวง
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วตอนนี้อาการเป็นไงครับ
ค่ะ ตอนนี้ไปเหลือยาแค่คุมโรคค่ะแค่อาทิตย์ละสามวันสามเม็ด
อ๋อแสดงว่าดีขึ้น
ใช่ค่ะตอนนั้นไปทานเพนิซิลลินเอ่อวันละสิบสองเม็ด
อืม
ก็คือเต็ม
อุ้ย
max เลยที่ไปอ้วนขึ้นแบบ ตัวใหญ่ๆขึ้นนะคะก็คือภายในสองอาทิตย์มันขึ้นมาประมาณเกือบยี่สิบโล
เซลลูไลท์มาหมดใช่ไหมฮะ
ครบทุกอย่างค่ะผิวเปลือกส้มรอยแตกทุกอย่างคือพี่แพนเนาะเราเป็นผู้หญิงอะ
ครบทุกอย่าง
ใช
ความรู้สึ
่
เออ
กเราแบบมันบวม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 ขึ้นร้องไห้ทุกวันเลยมันทำให้เป็นโรคอื่นๆด้วยไขมันในช่องท้องมันก็ขึ้นเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะเผาผลาญอะไรได้เลยตอนนั้นไปไม่มีเหงื่อเลยค่ะไปทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปตั้งศาลออกไปข้างนอกเหงื่อไปไม่หยดเลยสักเม็ดนึง
อุ้ยอันนี้น่าห่วงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะชนิดที่ว่าไปเคยขึ้นเครื่องบินเกือบทุกอาทิตย์ไปขึ้นไม่ได้เพราะ
เออ อืม
อืม
ว่าเวียนหัว แล้วก็ขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นไม่ได้และช่วงนั้นก็คือแบบว่าไปต้องเจาะเลือดหนักแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นตายร้ายดียังไงคือตอนนั้นไปก็พูดตรงๆว่าไปทำประกันเตรียมพินัยกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วเพราะไม่รู้ว่ามันจะหนักกว่านี้อีกไหม
มันมีไขมันชนิดหนึ่งหมอปลายครับ
อ่ะ ค่ะ
ในภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า visceral fat เป็นไขมันตัวร้ายนะฮะที่เขาบอกว่าเข้าไปรวมตัวกันแล้วก็มันจะแทรกซึมเข้าไปตามอวัยวะในช่องท้องเช่นตับ
อืม ใช่
กระเพาะอาหารลำไส้เล็กแทรกซึมเข้าไปอยู่ในหลอดเลือดแดงและก่อให้เกิด
ค่ะ อืม ค่ะ
โรคแทรกซ้อนนับไม่ถ้วนเช่นมะเร็งบางชนิดเบาหวานโรคหัวใจความดันสูง
ใช่ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
กรดไหลย้อนไขมันพอกตับหลอดเลือดอุดตันสมองตีบข้อเข่าเสื่อมอย่างนี้เป็นต้น
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ตัวนี้นะฮะ visceral fat ตัวนี้ร้ายมากอย่างนั้นจริงไหมฮะ
อืม จริงค่ะเพราะว่าประสบการณ์ตรงเลยนะคะที่ไปเป็น SLE เนี่ยค่ะไป digest อะไรไม่ได้เลยไขมันมันอุดพอไปตรวจปุ๊บก็คือกลายเป็นว่าไขมันในเส้นเลือดไปเยอะจนเกือบจะเป็นสโตรกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูมีปัญหาเรื่องน่องกับเรื่องขา
อืม
แล้วก็แขนมันกลายเป็นป้อง่ป้องป้องอะค่ะมันมันไม่
อ๋อใช ป้องป้อง
slim ทั้งตัวมันกลายเป็นป้องแล้วทีนี้ก็เลยแบบหาวิธีหาตัวช่วยไปก็เลยลองไป Slimup นะคะที่นี่เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเขาจัดระบบให้เราบอกวิธีการที่ว่าเราควรจะดูแลร่างกายตัวเองตรงไหน
อืม
Slimup ก็เลยบอกว่า อ่ะเดี๋ยวลองวัดเครื่องตัวหนึ่งมีชื่อว่า เอ ไอ TailorMade นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาวัด
อืม
ไม่ได้วัดแค่น้ำหนักนะคะ เขาวัดมวลไขมัน มวลกล้ามเนื้อ แล้วก็มวลน้ำในร่างกายทั้งหมดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
คือตอนนั้นไปจำได้ว่าไขมันในช่องท้องไปอ่ะประมาณ หกสิบหก ทำไป หก เดือนไปเหลือ สี่สิบเจ็ด
อืม
ว้าว
มันลงแล้วก็สัดส่วนไปอ่ะยังอยู่ครบ ค่ะอันนี้คือตอนที่ไปศึกมาแล้ว
อืม อุ้ยเนี่ย
ใช่สิ
นะคะ ใช่
โอ้โห
ค่ะ
อ้วนจริง
คนละคนเลย
คนละคนเลยดูดิ
อันนี้พูดจริงๆคนละคนเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ อย่างอื่นไม่ได้ทำเลยนะ
อืม
<laughs> ทำแค่จมูก
สัดส่วนคือเป๊ะขึ้น
ใช่ ค่ะ
ในส่วนที่ต้องลดอ่ะมันลดลงในส่วนที่ต้องคงไว้คือยังอยู่
ถูกต้อง เขายังอยู่ให้ คือถามเลยว่าอยากให้เหลือตรงไหน อยากให้ทำตรงไหน แล้วเครื่องตัวนี้ค่ะเขาจะบอกมาเลยว่าไขมันไปเยอะตรงไหน กล้ามเนื้อไปต้องเพิ่มตรงไหน ต้องทำเครื่องอะไรบ้าง
เทคโนโลยีใหม่มากนะฮะถ้าบอกว่าเป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
เอ ไอ ไอ้คำว่า เอ ไอ เราเพิ่งจะได้ยินไม่นานนี้เองบัดนี้ทาง
ค่ะ ใช่
Slimup เอามาใช้แล้ว
เอามาใช้แล้ว แล้วเขาฉลาดมากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการคำนวณของทาง เอ ไอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย
เป๊ะมากใช่ค่ะค่ะอืม
นะครับอือฮึอือฮึ
ซึ่งหลายๆคนน่ะถ้าเวลาเราลดน้ำหนักอันนี้พูดกันเลยนะคะมักจะดูซูบดูผอมดูไม่ fresh และไม่สดชื่นดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
รู้ว่าลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมแต่ของพี่ปายอ่ะ
ลดน้ำหนัก <chuckles> ค่ะ ค่ะ
คือไม่ไม่รู้นึกว่าแบบอยู่ดีๆน้องก็เข้าที่เข้าทางเลยอย่างเงี้ย
อืม เนอะ โอ้ไม่ค่ะ เครื่องเขาทำให้หมดเลย คือตัว เอ ไอ ตัวนั้นนะคะ เขาบอกเลยว่าไปจะต้องลดหน้าท้อง ลดขา ไขมันมันเยอะมาก ตรงส่วนตรงนี้ ถ้าคุณอาเคยเห็นไปตอนก่อนนู้นตัวใหญ่มาก แล้วเขาก็บอกเลยว่าต้องทำเครื่องอะไร
อืม
กี่ครั้งยังไงไปก็ไปทำตามนั้น
อื ม
แล้วก็มีวินัยในตัวเองอะค่ะ
อืม
อืม
มันก็กระชับเข้าที่ แล้วมันก็จะมีตัวหนึ่งที่ไปชอบมากๆเลยก็คือว่ามันเป็นเอ่อ คริสตัล แอล อี ดี Steam ตัวนี้มันคล้ายๆกับการที่เราเอ่อ สร้างฮอร์โมน ปรับฮอร์โมนของเราให้มีเหงื่อออกมา ให้ขับสารพิษให้ดีท็อกออกมา
อ๋อนั่นล่ะ
จากที่ไปมีปัญหาเรื่องที่ไปไม่มีเหงื่อค่ะ
ว้าว
ไปมีเหงื่อ แล้วมันไม่ใช่เหงื่อจากการที่เป็นไอน้ำปกตินะคะ มันเป็นเหงื่อของเราอะ ที่มันออกมาจากรูขุมขน คือเห็นเลยว่ามันเป็นแบบรูขุมขนเราเริ่มเปิดเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยปรับฮอร์โมนไปเริ่มมีเหงื่อหลังจากนั้น
อืม
พอทีนี้เราออกไปทำ activity อะไรอย่างเงี้ย เหงื่อออกดีใจมาก
อื
<laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะ
ม
แล้วก็แล้วก็มีเครื่องตัวกระชับหน้าท้อง คือปกติเนี่ย
อืม
อ้วนนะคะ ซิทอัพไม่ไหว
ใช่
เขาแปะเครื่องให้ค่ะ
อืม
ประมาณทำเหมือนประมาณแบบเป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้ง มันมันกระตุ้นกล้ามเนื้อตรงที่ที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อตรงที่ปลายเพลตรงขอโทษนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงปีกนางฟ้าเนาะแล้วก็ตรงสะบักตรงไหล่ตรงหน้าท้อง
อา
แปะแค่นั้นแล้วก็นอนนิ่งๆอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แป๊บเดียวรู้สึกว่า firm แต่สิ่งที่ไปเจอแบบที่ไป ประทับใจสุดๆสำหรับ Slimup เลยคือขาปลายหนึ่งครั้งเนี่ยไปลงหนึ่งเซน
อื้อฮือ
อ่า
ใช่ค่ะช่วงรอบตัวหน้าอกครั้งหนึ่งเนี่ยไปลงประมาณ สองถึงสาม เซน ต่อครั้งนะคะ
อืม
แล้วการเผาผลาญดีขึ้นไหมคะ
อืม ดีขึ้นเยอะค่ะ จาก สี่สิบเจ็ด จากคนอายุ สี่สิบเจ็ด ตอนนี้ไประบบเผาผลาญเท่ากับคนอายุ สามสิบสี่ ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เราเผาผลาญได้ง่ายขึ้น แล้วก็อ้วนได้ยากขึ้นอืม
แล้วเคยไปลองไหมที่ก่อนแต่ก่อนเขาจะมีแบบจิ้มตรงนู้นตรงนี้เพื่อลดเป็นจุดๆอย่างนี้พี่ปายเคยมีไปทำไหมคะ
อ่า ค่ะ ไปก็เคยอยากลอง เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาเอาไอ้พวกอะไรมาจิ้มๆที่พุงเนี่ยค่ะ แล้วก็ทานข้าวไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วก็น้ำหนักลงเนี่ยหนึ่งวันหนึ่งกิโลเลยนะคะบางทีหนึ่งสัปดาห์หนึ่งกิโลเลย
อืม
มันก็ทำให้หน้าเขาเริ่มตอบตาเขาเริ่มโบนะคะ ผิวเขาเริ่มเป็นสีซีดๆเหมือนกับคนขาดสารอาหารอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายอ่ะเขาไม่ดี
อืม
ไม่ต้องพูดเลยว่าหนึ่งวันหนึ่งกิโลต่อให้หนึ่งสัปดาห์หนึ่งกิโลนี่ก็เยอะเกิน
น่ากลัวมากค่ะ
เยอะนะ
น่ากลัวมากเขาบอกว่าต้อง
ค่ะ
เออ
ทานให้ครบห้าหมู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออมันต้องกินให้ครบ
ซึ่งการที่เราเอาอะไรไปจิ้มๆเนี่ยค่ะ มันทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยหายไปนะคะแล้วก็มวลไขมันของเราเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
มันก็เลยทำให้เป็นการลดน้ำหนัก
อ้าว
อ๋อ
ที่ผิด การเผาผลาญมันก็เลยผิดระบบนะคะ
อืม
ไม่สามารถที่จะเกิดผล แต่ทางที่ Slimup เนี่ยเขาเปลี่ยนค่ะ เขาใช้วิธีธรรมชาติเลยก็คือเอ่อเพิ่มเตาเผาในร่างกายก็คือการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
อืม
อืม
แล้วก็มาลดตัวที่เป็นไขมันจริงๆค่ะ